FC บอกพ่อว่าไง
บอกแล้วว่าไม่ได้ซ่อมนะแสนมันนอนนะ แล้วเขาติดตามลูกอยู่ ก็บอกไม่ได้ทำให้นอน
อดนอนทำไมอ่ะไม่ดีนะสุขภาพร่างกายมันจะทำให้เราเครียดนะ
ก็บอกว่าลูก ช่วยซ่อมรถพ่อว่า
FC บอกพ่อว่าไง FC บอกพ่อว่าไง
ไม่รู้
ไม่รู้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 ได้ไง
พ่อบอกพ่อว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
อ้าวทำไมจำไม่ได้อะ ฮะ ทำไมมีกล้องพ่อจำไม่ได้อะ อ่ะพ่อ
ไม่รู้เขาพูดไงพ่อจำไม่ได้แล้ว
แล้วเมื่อกี้พ่อบอกว่าไง พ่อบอกว่าไงเมื่อกี้
แล้วเขาติดตามลูกอยู่
แล้วพ่อบอกเขาว่าไง
ก็บอกไม่ได้ทำให้นอน
จริงไหมดิ
ก็บอกว่าลูก ช่วยซ่อมรถพ่อว่า
เราจะใส่แนวไหนก็ได้ใช่ไหมพ่อสปริงอ่ะ แล้วพ่อบอกว่าไง
ก็พอบอกแล้วว่าไม่ได้ซ่อมนะแสนมันนอนนะ
พ่อบอกงั้นเลยเหรอ เขาทำหน้าไงบ้างพ่อ
ก็ไม่รู้พ่อไม่ได้ดูเขา
ไปของมา สัมภาษณ์ตัวตึงตัวตึง ปิดไหมพ่อไฟ สัมภาษณ์พ่อแค่นี้แหละ